Oh, thank you so much, honey.
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะมาพบมาพบกับช่อง Moo Family Style นะคะเนี่ยค่ะหลังที่ออมสินเลิกงานนะคะออมสินก็เข้าสวนค่ะทุกคนค่ะถ้าหมูก็รดน้ำอ่าปกพริกนะคะออมสินเนี่ยค่ะก็มารดน้ำต้นโหระพานะคะนี่เลยค่ะรดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะหลังจากกินแอปเปิลเสร็จนะคะก็มารดน้ำเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะต้นโหระพากับต้นใหญ่นะคะทุกคนค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนต้นอ่ากะเพราก็ยังต้นน้อยๆอยู่นะคะบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวรอเวลาจักเดือนหนึ่งเขาก็สิใหญ่นะคะคิดว่านะ <laughs> นี่ค่ะอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นต้นกะเพรานะคะมาเบิ่งกันค่ะว่าต้นกะเพราเราต้นน้อยหรือต้นใหญ่แล้วนะคะเนี่ยค่ะทุกคนค่ะต้นกะเพรานะคะที่ปลูกพร้อมกันกับต้นโหระพาค่ะแต่เนื่องแต่เนื่องด้วยว่าออมสินนะคะบ่ได้ปลูกเขาอ่าคลุมพลาสติกนะคะออมสินคลุมด้วยผ้านะคะเขาก็เลยมีการเจริญเติบโตช้านะคะอ่าสามต้นเมื่อกี้นี้นะคะออมสินย้ายจากฝั่งทางนู้นนะคะมาปลูกนะคะส่วนหมู่นี้นะคะย้ายตั้งแต่น้อยๆนะคะเนี่ยค่ะก็รดน้ำไปค่ะย้ายเขาตั้งแต่เขาน้อยๆนะคะส่วนตัววังสามต้นที่ออมสินว่าย้ายจากทางนั้นมาปลูกน่ะคือย้ายช่วงใหญ่นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะก็รดน้ำไปนะคะบรรยากาศก็ชิลๆค่ะทุกคนค่ะออมสินก็เอาไอ้พวกหญ้าพวกหยังออกเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะพยายามเคลียร์สวนให้มันสะอาดนะคะเพราะว่าวันที่หนึ่งสิงหานะคะทุกคนค่ะเขาเจ้าเพิ่นก็สิมาตรวจสวนนะคะเนี่ยค่ะต้นสตรอเบอรี่อ่าออมสินก็เอาหญ้าออกแล้วนะคะทุกคนค่ะหญ้าเกิดอีกออมสินก็สิฟ้าวไปดึงออกค่ะเกิดเล็กๆน้อยๆก็ต้องฟ้าวดึงออกค่ะเดี๋ยวถ้ามันเกิดหลายมันก็สิเมื่อยนะคะเห็นหญ้านะคะเนี่ยค่ะฝั่งทางนี้นะคะก็เป็นต้นโหระพาค่ะกับต้นแมงลักนะคะแมงลักปลูกบ่หลายนะคะฝั่งทางนี้นะคะปลูกแซมๆกับโหระพาค่ะเนี่ยค่ะก็ทักทายเพื่อนสวนนะคะเออภรรยาคุณไปใดฉันคือบ่เห็นจั่งซี้นะคะหมู่เพื่อนสวนนะคะเพิ่นก็มาทักกันดีๆนะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะอ่าเพิ่นไปแล้วกันเนี่ยค่ะเปิดต่อนะคะมาเบิ่งค่ะว่าตรงนี้มีหยังแหน่นะคะนี่ค่ะก็มีโหระพานะคะทุกท่านนี่เลยค่ะแล้วก็จะมีต้นบกถั่วนะคะถั่วพุ่มนะคะมาเบิ่งค่ะถั่วพุ่มใหญ่ขนาดไหนแล้วว้าวอันนี้ก็แค่สี่ห้าต้นนะคะทุกคนค่ะเนี่ยเวลาเขาใหญ่แล้วเขาใหญ่แฮงนะคะ <laughs> ใหญ่มากนะคะมาเบิ่งค่ะว่าเขาจะเป็นดอกบ่เป็นดอกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวออมสินนะคะก็ต้องบำรุงเขาค่ะเพื่อให้เขามีอ่า กำลังสร้างดอกแล้วดอกบ่ร่วงนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะรดน้ำเขานะคะ เป็นจั่งใดเอ่ย อันนี้เป็นไอ้ถั่วพุ่มสีม่วงนะคะ บ่รู้ว่าสิ อ่า ออกดอกทันหนาวบ่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะ โหระพาค่ะทุกท่าน โหระพาเยอะมากนะคะ ปลูกโหระพาเยอะ อ่ะ กะเพราก็เยอะนะคะ นี่เลยค่ะ มันสวยนะคะ ก็เลยต้องยืนแนมเบิ่งโดนๆนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวออมสินก็สิพาทุกคนไปรดโหระพากันนะคะ อืม ใบโหระพาออมสินใบบ่ใหญ่คือจั่งเขาส่งในตลาดนะคะ ทุกคน ใบเขาจะเหมือนบ้านเราน่ะค่ะ ใบไอ้ช่วงดอกแรกๆนะคะ ช่วงต้น ต้นแรกของปีจั่งซี้น่ะค่ะ ใบเราก็ใส่ปุ๋ยเก่าออร์แกนิกเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีคือเขานะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สิมีปุ๋ยขี้ไก่หยังแหน่จั่งซี้อะค่ะ ทุกคนค่ะ สวยบ่คะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ รดไปรดมานะคะ ตาหมูก็สิมารดซอยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าตาหมูรดฝั่งทางล็อก ซิก เอ แล้วก็ ซิก บี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ออมสินจะบอกทุกคนว่าบักพริกนะคะ ที่เป็นดอกนะคะ ดอกสีเหลืองร่วงหล่นหมดแล้ว จะหมดแล้วนะคะ เขาบ่มีผลผลิตนะคะ ออมสินต้องใส่ปุ๋ยออร์แกนิกให้เขาเพิ่มค่ะ ให้สูตรเสมอๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็จะรดน้ำเขานะคะ ต่อไปนี้นะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันว่าดอกสิติดผลบ่นะคะ เพราะว่าดอกมันเริ่มร่วงนะคะ ออมสินดอกร่วงรอบแรกร่วง ร่วงประมาณ ห้าหก ดอกนะคะ ออมสินก็ต้องศึกษาใหม่ค่ะ ต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะออมสินบ่ได้รดน้ำเขาบ่อยนะคะ ทุกคนค่ะ บางทีอาทิตย์หนึ่งรด บางทีสองอาทิตย์แทบจะบ่ได้รดนะคะ ต่อไปนี้ออมสินก็สิรดน้ำให้บักพริกนะคะ ทุกคนค่ะ ให้เขามีการเจริญเติบโตและแข็งแรงค่ะ เขาสิได้บ่ต้อง อ่า อ่า ดอกร่วงเพื่อที่จะให้ต้นมันบ่ตายนะคะ ทุกคนค่ะ บ่ได้ค่ะ เราต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มนะคะ ทุกคน เว้าไปนำเนี่ยค่ะ ก็คิดไปนำนะคะ อ่า ฝั่งทางนู้นนะคะ ของบักถั่วนะคะ มดมาเต็มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มดมันฝังลงไปนะคะ ออมสินจะเอาสไลด์ราดนะคะ นี่ค่ะ ไอ้กระป๋อง ไอ้กระป๋องแดงๆนี่แม่นบ่ค่ะ บัวรดแดงๆนี่ออมสินใส่สไลด์นะคะ ใส่สไลด์มาเพื่อจะไปรดบริเวณที่ อ่า บักถั่วพุ่มนะคะ เพราะว่าไอ้พื้น พื้นนั้นน่ะคือมดหลายแรงนะคะ ออมสินก็สิไปรดค่ะ แต่ถ้า อ่า มื้ออื่นนะคะ ออมสินไปเช็กว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ถ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปก็ต้องเป็นผงซักฟอกนะคะ ทุกคนค่ะ คือผงซักฟอกนี่บ่สามารถอยู่ได้นะคะ ออมสินจะไปโรยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ หดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้คลิปนี้นะคะ ออมสินพามาหดผักอีหลีค่ะ ไอ้พวกเศษไม้เศษหยังนะคะไปติดนะคะกับไอ้นี่นะ ออมสินก็เลยต้องเคาะนะคะ บัวรดน้ำนี่นะคะ ออมสินซื้อมาสิบแปดพาวนะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ ทุกคนค่ะ บัวรดน้ำที่อันนึงที่ออมสินซื้อมาในราคาสิบสี่พาวนะคะ มันแตกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เออ บัวนั่นน่ะใส่ดีแค่นะคะ ทุกคน สิบสี่พาวนะ แต่มันแตกนะคะ เดี๋ยวออมสินจะทำการซ่อมแซมนะคะ ให้เรามีบัวรดน้ำอยู่ประมาณ สามสี่ อันนะคะ ทุกคน
Hmm?
ตาหมูซื้ออันนึง ออมสินซื้อสองนะคะ
This one ไหน
เนี่ยค่ะ ตาหมูก็มาถามนะคะ เออ เธอไอ้นี่บ่ เธออยากฉันรดน้ำบ่ บอกนี่เลยค่ะ รดต้นบักถั่วไปเลยนะ ไอ้ บักถั่วเฮาเนาะ เขาเอิ้นหยัง ถั่วลันเตานะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ เราก็เลยมารดบักถั่วลันเตา สังเกตแล้วรดเด้อค่ะทุกคน <laughs> เราบ่เคยรดเปียกนะคะ ข้อยก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ
That's why they need water also.
อืม
Yeah, just
ก็ถือว่าเฮ็ดงานช่วยเหลือดีค่ะทุกคนค่ะ ทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะคะ เพราะว่าออมสินก็พาทุกคนมารดผักนะคะ ว่าออมสินมีผักอิหยังแหน่นะคะ ก็จะมีกะเพรานะคะ อ่า มีโหระพานะคะ ที่ต้องบำรุงเพิ่มเติม แล้วก็แมงลักนะคะ
Snail
อีกฝั่งทางหนึ่งนะคะ
หอยทุกคน
ซึ่งออมสินบ่ได้เฮ็ดคลิปให้นะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ บ๊ายบายจ้า